พอเพียงนะคะ ทางโรงเรียนก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาในการจัดการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการจัดกิจกรรม โรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมคือพืชผักสวนครัวริมรั้วกินได้ ก็คือทุกห้องเรียนเนี่ยจะปลูกผักไว้หน้าห้อง แล้วก็สามารถนำผักตรงนั้นนะคะมาจำหน่ายในกิจกรรมตลาดนัดหัดขาย
ค่ะ
ซึ่งเราจะจัดทุกอาทิตย์ โดยการให้เด็กนำสินค้าหรือนำผลิตภัณฑ์ หรือนำพืชผักที่เราปลูกตามหน้าห้องเรียนนะคะมาจำหน่าย แล้วก็นำเงินที่ได้นะคะไปออม ฝากธนาคารโดยมีธนาคารออมสินเข้ามารับฝากที่โรงเรียน นอกจากนี้นะคะ ขวดน้ำในโรงเรียนก็จะขายจำหน่ายขวดจำหน่ายน้ำดื่มใช่ไหมคะ ขวดน้ำที่เราดื่มหมดแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไปเป็นขยะทองคำนั่นคือนำขวดน้ำนะคะไปแปรรูปอาจจะเป็นทำเป็นดอกไม้หรือทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งถุงนมที่เด็กๆดื่มนมโรงเรียน
ค่ะ
ก็สามารถนำมาเย็บทำเป็นผ้ากันเปื้อน หรือทำเป็นถุงใส่ขยะ
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นนักเรียนช่วยกันทำหรือเป็นคุณครูหรือเป็น
นักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นครูจะให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมมากมากที่สุด
คุณ เอ่อ นักเรียนแต่ละชั้น แต่ละชั้น
ใช่ค่ะ ครูจะเป็นเพียงแค่โค้ชแต่ผู้ลงมือกระทำคือนักเรียนค่ะ
หนูได้ทำไหมลูก
กิจกรรมตลาดนัด
<chuckles>
วันนี้ก็เพิ่งขายมาเมื่อเช้า
ได้ค่ะ
กิจกรรมอะไรที่หนูชอบที่ ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนจัดขึ้นคะ
ตลาดนัดหัดขายค่ะ
ตลาดนัดหัดขาย หนูได้ขายใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ
อืม แล้วน้องนนท์ล่ะลูก
ชอบ
ได้ขายครับ
ได้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนจัดขึ้นครับ
ชอบอะไร
ขายอะไรเอ่ยขายอะไร ตลาดนัดขายขาย
น้องเคยเอาอะไรมาขายลูกบอก
เคยเอาขนมมาขายครับ
แล้วเป็นยังไงครับ
ขายดีครับ
ชอบไหมครับกิจกรรมแบบนี้
ชอบครับ
<chuckles> ค่ะ มาถึง เอ่อ ค่านิยม สิบสอง ประการเนี่ย
ค่ะ
ทางโรงเรียนเนี่ยมีจัดกิจกรรมหรือว่า อืม สอดคล้องเกี่ยวกับเอ่อ
ค่านิยม สิบสอง ประการค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเรียนก็คือโรงเรียนเป็นโรงเรียนนำร่องนะคะ
ใช่ค่ะ
ในการท่องบทอาขยานค่านิยมหลัก
ค่ะ
สิบสอง ประการ ตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ทุกๆเช้าเด็กหลังเข้าแถว ก็จะท่องค่านิยม
เด็กค่ะ
สิบสองประการ
ค่ะ
เราไม่ท่องอย่างเดียวเราลงมือปฏิบัตินะคะมี
ค่ะ
สิบสอง ข้อเราปฏิบัติตาม สิบสอง ข้อหมดเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมที่ส่งเสริมทำให้เด็กรู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยอยากปฏิบัติตนให้ตรงตามหลักค่านิยม
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง ประการ ก็คือครูจะทำบอร์ดเด็กดีสีวัดหงส์
ค่ะ
นั่นก็คือเด็กๆที่ปฏิบัติตนตามค่านิยม สิบสอง ประการก็จะเอามายกย่องชมเชยติดไว้ที่หน้าห้องเป็นประจำทุกเดือนค่ะ
อ๋อ เป็นแบบว่านักเรียนดีเด่นประจำเดือนนี้ประจำเดือนนี้
ขวัญและกำลังใจใช่ ค่ะ ค่ะบางคนแรกอาจจะเป็นมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ่าข้อที่สองเด็กที่มีความซื่อสัตย์อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างเด็กเก็บเงินได้แม้แต่หนึ่งบาทเราก็ยกย่องชมเชยเด็กหน้าเสาธงผู้อำนวยการก็จะมอบของขวัญหนึ่งบาทก็มอบได้ถือว่าเด็กมีความซื่อสัตย์
ค่ะ
ค่ะหรือแม้แต่จะเป็นสิ่งของเก็บปากกาเก็บดินสอได้ก็จะมีสมุดบันทึกความดีแล้วก็ยกย่องชมเชยเด็กๆที่ทำแม้เป็นเพียงแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องชื่นชมเด็กๆค่ะ
ค่ะ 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 มาที่